สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Innovation Business How to กับนุ่นณชนันท์นะคะ นวัตกรรมคือการใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพื่อก่อให้เกิดคุณค่า และนั่นคือความหมายของคำว่านวัตกรรม จากหน่วยงานที่มีชื่อว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือว่า เอ็น ไอ เอ นั่นเองนะคะ ที่มีภารกิจในการขับเคลื่อนนวัตกรรมให้กับประเทศไทยก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองธีรีสามัทวพันธ์ค่ะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการด้านยุทธศาสตร์และองค์กรนะคะของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าท่านรองจ๋านะคะ
ได้เลยค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยที่ต้องถามถึงก็คือทางสนชเองมียุทธศาสตร์นะคะ รวมถึงแนวทางในการดำเนินงานเนี่ยเพื่อจะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศนวัตกรรมในประเทศไทยเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ หรือสนชของเราเนี่ย หรือที่เราเรียกสั้นๆเนี่ยนะคะว่า เอ็น ไอ เอ เนี่ย ก็เป็นสำนักงานที่เราดูแลภาพรวมของระบบนิเวศทางนวัตกรรมของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีการปรับปรุงในเรื่องของยุทธศาสตร์นะคะ เรื่องของ strategy ขององค์กรในการทำงานของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนใหม่เลยให้เข้ากับบริบทของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ หรือที่เราเรียกในแง่ที่ว่าเป็น Innovation Nation นะคะ ตอนนี้ยุทธศาสตร์ที่เราปรับปรุงขึ้นมาเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะคะ สี่ หัวข้อนี้เนี่ยหัวข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะทำให้เกิด strong innovation system นะคะ หรือว่าระบบนวัตกรรมที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ซึ่งระบบนวัตกรรมที่เข้มแข็งมากขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าก็จะเป็นเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะคะ การที่จะทำให้เกิด regionalization ก็คือสร้างระบบนวัตกรรมไปในเชิงภูมิภาคต่างๆเป็นต้นนะคะ เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องที่เราเรียกว่าเป็นการที่เรา ทำให้เกิด catalyst for change catalyst for change ก็คือการที่ทำให้เกิด องค์ประกอบหรือ framework ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้เรายกระบบนวัตกรรมขึ้นมาในประเทศไทยนะคะ ถ้าจะยกตัวอย่างก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องของเช่น financial mechanism กลไกทางการเงินต่างๆ ในเรื่องของการเสริมสร้างนวัตกรรมของบ้านเรานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของที่เราเรียกว่าเป็นพวก framework ต่างๆ เช่นกลไกทางด้านของพระราชบัญญัติเรื่องของทางกฎหมายนะคะ เช่นเรากำลังดำเนินการเรื่องพระราชบัญญัติสตาร์ทอัพอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอีกเรื่องที่สามก็คือเรื่องที่เราเรียกว่าเป็นส่วนที่เรามองว่าเป็นเรื่องของ future ก็คือเราเรียกว่า nurturing the future นะคะ เป็นการที่เรามองเข้าไปในอนาคต เป็นการที่เสริมสร้างในเรื่องของการ มองเรื่องความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบนวัตกรรมของบ้านเรานะคะแล้วก็มีข้อมูลมี Data มี Insight ต่างๆในการที่เราจะมาช่วยกันพัฒนาระบบนวัตกรรมนะคะส่วนเรื่องที่สี่ก็เป็นยุทธศาสตร์ในเชิงขององค์กรนะคะที่เราเรียกว่า Innovative Organization เพื่อทำให้องค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่สามารถจะผลักดันเรื่องของ Innovation ได้ ค่ะ
นั่นก็คือคำว่าระบบนิเวศนวัตกรรมนะคะที่กำลังถูกส่งเสริมให้เกิดขึ้นในประเทศไทย อีกหนึ่งสิ่งเลยค่ะคือคำว่า Innovation Diplomacy คำนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรรวมถึงทางสนชเองนะคะมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ Innovation Diplomacy เนี่ยถ้าเราแปลภาษาไทยเนาะตรงตัวก็เราเรียกว่าการทูตนวัตกรรมนะคะการทูตนวัตกรรมเนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเชื่อมต่อความร่วมมือนะคะ internationalization ไปกับประเทศต่างๆในโลกนี้ในทุกๆทวีปเลยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีการเสริมสร้างศักยภาพกับประเทศเหล่านั้นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมโดยเฉพาะประเทศซึ่งมีนวัตกรรมนะคะอยู่สูงนะคะเราก็จะเชื่อมต่อกับเขาซึ่งการเชื่อมต่อกับเขาเนี่ยก็จะทำได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ
ค่ะเราทราบมาว่าก่อนหน้านี้นะคะทางสนชก็ได้มีการเปิดตัวสถาบันการมองอนาคตนวัตกรรมเลยอยากทราบว่าสถาบันนี้เนี่ยนะคะเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีแผนในการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตื่นเต้นมากนะคะเราเพิ่งที่จะเปิดสถาบันนี้นะคะเป็นสถาบันล่าสุดเลยของ เอ็น ไอ เอ นะคะหรือว่าสนชเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Innovation Foresight Institute นะคะซึ่งเป็นสถาบันที่จะช่วยในเรื่องของการ สร้าง Ecosystem นะคะเรื่องของระบบนิเวศเกี่ยวกับ Futurist เกี่ยวกับ Foresight หรือเราเรียกว่า Future Study นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยก็มีการดำเนินงานเรื่องนี้มาบ้างแต่ว่ายังไม่ได้มาเขาเรียกว่าพูดคุยกันนะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์ในภาพรวมนะคะตอนนี้เนี่ยสถาบันก็จะมีหน้าที่หลักๆสามเรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกเป็นเรื่องของบุคลากรนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือหรือว่า tools ต่างๆที่จะสามารถนำมาเป็นเครื่องมือในการที่จะใช้ในการศึกษาได้นะคะเรื่องที่สามก็คือเรื่องที่ สถาบันนี้จะเป็นส่วนที่จะช่วยในการที่จะสร้างให้เกิดผลลัพธ์ที่ policy maker หรือหน่วยงานที่ทำทางด้านนโยบายเนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อยอดแล้วก็นำ การศึกษาเนี่ยนำมาใช้ในการที่จะสร้างนโยบายที่สอดรับกับอนาคตได้ ค่ะ
อืมก็คือเป็นการมองให้เห็นว่าคำว่านวัตกรรมเนี่ยจะเอามาทำอะไรได้บ้าง นะคะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยจริงๆนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ก็มองเห็นเหมือนกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะได้รับความสนใจนะคะก็คือคำว่าองค์กรนวัตกรรมหรือว่า
ใช่
Innovative Organization สิ่งนี้เนี่ยจริงๆความหมายของคำนี้คืออะไรนะคะรวมถึงมีแนวทางอย่างไรที่จะส่งเสริมก่อให้เกิดองค์กรนวัตกรรมขึ้นในองค์กรของประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนขององค์กรนวัตกรรมเนี่ยนะคะความหมายจริงๆเนี่ยค่อนข้างกว้าง นะคะซึ่งเราสามารถที่จะมองได้ในสองบริบทด้วยกันนะคะก็คือบริบทของ บุคลากรขององค์กรนั้นๆนะคะอย่างเช่นที่สนชเองเนี่ยตอนนี้เราก็มีเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะคะเรื่องของการส่งเสริมต่างๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเป็น smart employee ถูกไหมคะเป็น smart people ที่จะสามารถทำงานด้านนวัตกรรมได้นะคะส่วนที่สองก็คือเรื่องของเทคโนโลยีหรือตัว culture หรือ environment ก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับองค์กรเองที่จะสร้างให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าสร้างให้เกิดบรรยากาศในการที่จะสร้างนวัตกรรมนะคะซึ่งส่วนเหล่านี้นะคะจะเป็นส่วนที่สนชเองเนี่ยนอกจากเราจะมีการพัฒนาในในมุมของยุทธศาสตร์ขององค์กรเราเองแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการกระจายไปสู่องค์กรอื่นๆหรือสถาบันอื่นๆนะคะก็มีทั้งการให้ความรู้มีทั้งการเข้าไปช่วยเสนอแนะในการที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรนวัตกรรมนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยช่วยในเรื่องของ monitoring ก็คือดูว่า corporate innovation เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วนะคะก็จะมีกระบวนการหรือกลไกที่เข้าไปช่วยดูแลนะคะแล้วเราก็ทำงานกับหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ เอ็ม เอ ไอ ก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะช่วยกันดูว่าเอ๊ะองค์กรบ้านเราเนี่ยนะคะเขามีระดับของความเป็น innovative organization อย่างไรแล้วเราจะพัฒนาต่อไปได้อย่างไร
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทาง เอ็น ไอ เอ เองก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับการขับเคลื่อนและส่งเสริมสิ่งนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองจ๋าอย่างมากนะคะ ที่วันนี้มาร่วมให้ข้อมูลกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนะคะ รวมถึงข้อมูลดีๆ ที่ทำให้เราได้เข้าใจคำว่านวัตกรรมในมุมใหม่ๆมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือว่า เอ็น ไอ เอ ค่ะ ในการที่มีส่วนร่วมช่วยขับเคลื่อนคนไทย ประเทศไทย หน่วยงานต่างๆนะคะ ให้ก้าวไปสู่คำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ และที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับนวัตกรรมในมุมต่างๆ ของทางสนช หรือว่า เอ็น ไอ เอ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นุ่นลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ